เฮ้
เอาตำไหม
ย เอา
ทำอะไร
มีเด็กน้อยบ่อยากเมือเฮียน
ตำข้าวโพดรวมทะเล
เอาข้าวโพดรวมทะเล
กินข้าวเช้ากันค่ะ คืนนี้เราไปพนมไพร มีเด็กงอแงไม่อยากกลับไปโรงเรียนจ้า
เอาข้าวเหนียว
กลับวันนี้เลยไหมเดี๋ยวแม่ไปส่ง
เออหนู
กลับวันนี้เลยเนาะ <laughs>
กลายเป็นวันที่24แล้ว
หนูกลับวันไหนนะ
25
พรุ่งนี้เหรอ
เออกลับพรุ่งนี้ แล้วงานมื้ออื่นติ
แล้วงานมืออื่น
แล้วแต่สิสร้าง
ตามเดียวเนี่ยไม่ไรละ
แล้วงานมื้ออื่นหนูก็กลับเลยแม่นบ่ เอ้ย ตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ
มาอีกทีวันไหนนะ
คริสต์มาส
ไม่รู้น่าจะวันเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะมาถ้ามันใกล้
เสาร์อาทิตย์ก็ดูคิวงานก่อนใช่ไหม เออ
แล้วก็ มาอีกทีมันคริสต์มาสมันไม่ได้หยุดยาวมาก
<laughs> บ่ได้หยุดยาวมาก
มันหยุดแค่แบบว่า หยุดแค่แบบ ตอนนั้นเฉยๆหยุดแค่ช่วง
อะ
นั้น
เฮ้ย
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
บ่หลับบ่นอนแล้วเนาะรออยู่เบิดคืนแล้วเนาะ เออเพิ่นบ่อยากเมือน่ะมันก็สิรอสะเวินไปหาผู้นั้นสะเวินไปหาผู้นี้แล้วอ้า
<laughs>
ย ปิดเทอมใหญ่เข้ามาใหม่
ปิดเทอมใหญ่มายาว เลย
ปิดกี่เดือน
กี่เดือนน่ะ
หนูปิดกี่เดือน2 เดือนบ่ปิดเทอมใหญ่คือ
2 เดือน
ประมาณ2 เดือนค่อยมาใหม่
เหรอ
สุดขาวก็เลยบ่ทันได้ใส่
อ๋อ
พ่อตำบ่สำบายพ่อตำว่าไง
พ่อตั้มสัญญาแล้ว
สัญญาว่า
พ่อตั้มบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อตักให้ทั้งวันเลยตอนนี้พ่อขอนอนแต่ว่าพ่อตั้มพูดอย่างนี้มา
อ่าหมายถึงว่าจะให้ใส่ พรุ่งนี้เหรอ
ไม่ พ่อตั้มจะปักให้
เออ
วันนี้แหละทั้งวัน
ให้ได้ใส่คืนนี้
ไม่
<laughs>
แต่ว่าพ่อตั้มพูดอย่างนี้มา5 วันแล้ว
เออก็พ่อตั้มไม่สบาย
<laughs> ใช่ไอคกกกกับไอบีไอสวนกัน
<laughs> ยายกลับไปเรียนนะคะ
กินข้าวก่อน
กลับไปเรียนนะคะเดี๋ยวแม่ไปส่งวันนี้แหละ
No.
<laughs>